ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพรหมอิมนะครับ ก็วันนี้พรหมอิมพามา เข้าสวนมะม่วงอีกตามเคยนะครับเพื่อนๆ นะครับก็วันนี้นะครับผม พามาดูไอ้เจ้ามะม่วง เพชรบ้านลาดนะครับ พอดีนะครับสิ้นเดือนมกรานี้พ่อน้องอิม จะ ออกจำหน่ายแล้วครับผมจะเอาไปขายเองนะครับผม เดี๋ยว ไปดูมะม่วงเพชรบ้านลาดกันนะครับ ไปกันครับ ครับเพื่อนๆมะม่วงที่สวนของเรานะครับ ก็เริ่มแก่แล้วนะครับเพื่อนๆสังเกตนะฮะผิวนะครับเริ่มมีสีน้ำตาลนะครับ ก็ รับประกันนะครับ ก็คือเนื้อเหลืองนะครับผมเพื่อนๆนะครับเข้าแก่เรียบร้อยแล้วนะครับผม พร้อมที่จะออกจำหน่ายนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับได้รับชิมรับประทานกันนะครับเพื่อนๆนะครับผม ครับเพื่อนๆมะม่วงที่สวนของเรานะครับ ก็ตอนนี้ครับผิวมะม่วงนะครับ ก็เริ่มนะครับ ขึ้นเขียวมันแล้วนะครับ เพื่อนๆนะฮะ ลูกใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆลูกใหญ่ๆนะครับ ก็โดยเฉลี่ยนะประมาณ 3-4 ลูกโลนะครับเพื่อนๆนะครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูมะม่วงนะครับผม นะครับที่สวนนะครับมะม่วงเพชรบ้านลาดนะครับ ก็ ถือว่านะครับพอมีครับประมาณนะครับเกือบ2 ตันนะครับเพื่อนๆนะครับเพชรบ้านลาด ลูก แก่ๆนะครับเนี่ย ใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆ นี่ฮะ ครับ ครับเพื่อนๆส่วนนี้ก็มีอยู่ประมาณ100 กว่าต้นนะครับเพชรบ้านลาดนะครับ นะฮะไซส์สวยๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็ พอมีให้เห็นนะฮะ ให้เพื่อนๆได้รับชิมรับประทานนะครับผมเพื่อนๆ นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ นะครับ นี่ครับ โอเคครับลูกสวยๆครับเพื่อนๆนะ นี่ครับเพื่อนๆนะครับมะม่วงที่สวนเรานะครับ ลูกใหญ่ๆนะครับ บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็นะครับราวๆ3 ลูกนะครับ1 กิโลนะครับเพื่อนๆนะฮะไซส์แบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับเพื่อนๆสวยๆเลยนะครับ ครับเพื่อนๆมะม่วงเพชรบ้านลาดนะครับ จะมีรสชาตินะครับ เป็น3รสนะครับผมเพื่อนๆนะครับ ก็จะมีมันนะครับผม มีเปรี้ยวนะครับ มีหวานนะครับผมก็ผสมกันไปนะครับผม ก็ถ้าเมื่อสุกแล้วก็สามารถรับประทาน กับข้าวเหนียวได้เลยนะครับผมเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับมะม่วงที่สวนของเรานะครับผม มะม่วงเพชรบ้านลาดนะครับผม อร่อยอร่อยนะครับผม ก็ ยังไงครับ ฝากเป็นกำลังใจช่องพ่อน้ำอิมกันด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับผม ก็คอยให้ความสนับสนุนกันตลอดไปนะครับเพื่อนๆนะครับผม จะได้มีกำลังใจทำคลิปนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้พ่อน้ำอิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ